ก่อนหน้านี้เนี่ยไม่เคยเห็นเรื่องนี้ชัดขนาดนี้เลยค่ะ จน BelieveInn เนี่ยได้มา road trip ในประเทศไทยนะ
อืม
แล้วมันทำให้ Believe กับ In เห็นเรื่องนี้ชัดมาก นั่นก็คือเรื่องของการหดและการขยายของเวลาค่ะทุกคน
จริงค่ะ
มีใครเคยได้ยินเรื่องนี้บ้างไหม มันเป็นเรื่องของควอนตัมเนาะ ถ้าเกิดว่าใครสักคนหนึ่งเนี่ยมีความรีบ มีความเร่งในชีวิต ไม่ว่าจะรีบเร่งทำอะไรก็ตามแต่ คุณจะรู้เลยว่าทำไมเวลามันผ่านไปไวจัง
อืม
หรือว่าทำไมคุณทำอะไรก็ไม่ทันเวลา หรือว่าพูดง่ายๆเลยภาษาไทยหรือภาษาคนเนี่ย ก็คือยิ่งรีบยิ่งช้าใช่ไหม
ยิ่งช้าอาจริง ๆ
อันนั้นน่ะเป็นเรื่องจริงเลยนะทุกคน เพราะ Believe กับ In เนี่ยได้เดินทางมาเกือบสิบวันแล้วค่ะ มันทำให้เราเห็นว่าการยืดหดขยายของเวลามันมีอยู่จริง
จริง
คือเวลาที่เรารีบอะอย่าง Believe นะคะ ขับรถจากกรุงเทพมาที่เพชรบูรณ์ในวันแรกคืนแรก
อืม อืม
Believe ใช้เวลานะคะ ด้วยความขับมาแบบชิลๆ Believe ขับง่ายๆขับแบบไม่เร่งเลยนะ แล้ว Believe เชื่อว่าเราจะถึงเร็วก่อนพระอาทิตย์ตก
จริง
มันก็ทำให้ Believe อะขับจากกรุงเทพออกจากบ้านนะคะ ประมาณเที่ยง แล้วมาถึงเพชรบูรณ์เนี่ยประมาณสองโมงครึ่ง
อือฮึ ใช่
ใช้เวลาสองชั่วโมงครึ่ง ทั้งชิลทั้งแบบแวะพักปั๊มอะไรอย่างเงี้ย เข้าห้องน้ำปกติเลย
อืม
แล้วเราไม่เร่งรีบ แต่ Believe รู้สึกแค่ว่าโอเค เราจะไปถึงเวลาที่ดี เราจะไปถึงเวลาที่กำหนด
จริง
เวลาที่แบบ
อืม
รวดเร็ว โดยที่เราจะเดินทางแบบชิลๆ เพราะเราไม่ได้อยากเดินทางเหนื่อย
จริง
แล้วนั่นแหละพอเรามาถึงอ่ะ มันทำให้ Believe รู้สึกเลยว่า เฮ้ย เวลามันยืดขยายให้กับเราจริงๆ เพราะเราไม่เร่งรีบ
คือ เราช้ากันมากทุกคน
ใช่
ก่อนออกจากกรุงเทพเราไปเดินห้างกันก่อน
ตอนยอน
ไปนั่งกินอาหารเออ
ใช่เดินห้างแถวบ้าน
ไปนั่งดื่มชาอยู่แถวบ้าน ไปเดินเล่น ไปร้านเออไปช้อปปิ้งเนาะ
ไปช้อปปิ้ง
แล้วแบบว่าเราช้ามากๆ แล้วบิลีฟอะค่ะ เป็นคนขับรถเหยียบไม่แทบไม่เคยเกิน
อืม
แปดสิบ เลยอะ
จริง
หรือบางทีขับชิลกว่านั้นเหยียบไม่เกินหกสิบเออ
<chuckles> หกสิบ จริง
แล้วมันต่อนยอนจริงๆ ทุกคน คือแบบว่าแวะปั๊มแวะอะไร แต่เราไปถึงเร็วมาก
อืม
จนอินยังงงเลยว่า Believe จริงๆแล้วมันต้องใช้เวลามากกว่านี้นะ
ใช่
แต่ทำไมเรามาถึงเร็วขนาดนี้เนี่ยพอเที่ยงยังไม่ยังเพิ่งจะออกจากห้างเองอะไรแบบเนี้ยอืม
จริงค่ะ อืม จริงๆแล้วพอเรามาถึงแล้วปุ๊บเนี่ย มันก็ทำให้เราอะรู้เลยว่าเวลามันยืดขยายให้กับเรา เพราะพอเรามาถึงเพชรบูรณ์ เรากำลังหาที่พักนะคะทุกคน มันประมาณบ่ายสาม แล้วพอเราเหมือนหาที่พักแล้วเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราอยากได้ที่พักแล้วอะ
อืม
แล้วเหมือนใจมันอาจจะเร่งนิดนึงเนาะ
รีบละเออ
พอบ่ายสามโมงนะทุกคน อยู่ๆมันเหมือนสคริปต์เวลา
จริง
ไปเป็นหกโมงเลยทันทีบิลีฟกับอินยังอึ้งเลยว่าทำไมพระอาทิตย์ตกเร็วจัง
ใช่ คือใน ในอำเภอที่เราวิ่งอ่ะ
<chuckles>
มันแค่สิบกว่าโลทุกคน แล้วจริงๆมันควรจะใช้เวลาน้อยกว่าจากกรุงเทพเดินทางมา
ใช่จริงๆยี่สิบถึงสามสิบนาทีด้วยซ้ำนะ <chuckles>
จริงๆแต่ว่าแบบว่าเฮ้ยเวลามันเร็วมากๆ จนอินแบบว่าแวะไปซื้ออาหารกับบิลีฟก่อนเข้าที่พักอ่ะ
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วอินบอกบิลีฟว่าเดี๋ยวนะบิลีฟเราวนอยู่ในอำเภอวิเชียรบุรีอ่ะ
ใช่
แค่แป๊บเดียวเองทำไมเวลาผ่านไปตั้งสามชั่วโมงแล้วยังไม่ได้ทำอะไรเลย
สามชั่วโมงจริง จริงค่ะ
ได้แค่ไปซื้อชากับไปซื้อไก่ย่างกินเออจริงๆ
จริง ถูกต้องอันนี้แหละ
แล้วอินเชื่อว่าเนาะว่าทุกๆคนหลายๆคนน่ะน่าจะเจอเหตุการณ์นี้เช่นเวลาที่คุณสอบแล้วคุณเร่งรีบอะแล้วรู้สึกเฮ้ยเวลามันลดเร็วจังเลยอะ
อืม
แต่เวลาที่คุณทำข้อสอบเสร็จแล้วแล้วคุณนั่งรออยู่ว่า อ่ะเดี๋ยวเมื่อไหร่จะออกได้หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเวลาแต่ละวินาทีมันผ่านไปช้ามากๆเลยอืมคุณเคยสงสัยเรื่องนี้ป่ะว่าสรุปแล้วเวลามันมีอยู่จริงไหมอืม
อืมถูกต้อง จริงๆแล้วก็รวมถึงเวลาที่บิลิฟกับอินเนี่ยใช้เวลาอยู่ต่างจังหวัดคือ move ตลอด คือเคลื่อนพื้นที่ตลอดก็คือเราพักแต่ละที่ไม่ซ้ำกันเลยใช่ไหม
ใช่ ตื่นมาเป็นวิวภูเขาตื่นมาอีกวันหนึ่งเป็นวิวแม่น้ำโขงวันนี้ตื่นมาเป็นวิว
เออ แล้ว
city อย่างเงี้ยอืม
จริง แล้วมันทำให้บิลีฟกับอินอะได้เห็นว่าเฮ้ยเวลาที่บิลีฟแต่งตัวหรือรีบแต่งตัวบิลีฟรู้สึกว่าตัวเองอะรีบแล้วนะแต่ทำไมมันช้าขณะเดียวกันอะอินเป็นคนที่แบบว่าแต่งตัวแบบชิลๆแป๊บเดียวพึบพับพึบพับทั้งๆที่บิลีฟเออบิลีฟไม่ได้สระผมตอนเช้าเพราะบิลีฟสระกลางคืนอย่างเงี้ยแล้วอินอะสระผมทำทุกอย่างตอนเช้า
อืม เป็นคนสระผมทุกเช้า
แล้วอินแบบชิลมากแล้วแป๊บๆคืออินเสร็จก่อนบิลีฟอีกแล้วอะ
คือจริงๆวีลีฟจะเห็นเลยว่าอินนะเป่าผมแป๊บนึงวางไปทำอะไรอีกแล้ว
จริง <chuckles> ใช่ ไปเก็บของไปเตรียมของเข้ากระเป๋าอะไรอย่างงี้
ไปเดินไปเดินมาแบบชิลมากๆอืม
จริงอันเนี้ยแหละทำให้บิลีฟรู้เลยว่าเฮ้ยเวลามันยืดหดขยายสำหรับบางคนจริงๆแล้วมันก็แบบเออหดสำหรับบางคนแล้วก็ยืดสำหรับบางคนได้จริงๆเพราะบิลีฟหันไปถามอินว่าทำไมอินเร็วจังอินรีบหรือเปล่าอินบอกว่า
จริง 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 ใช่อินบอกไม่ได้รีบ
ไม่ได้รีบเลย
แล้วเมื่อคืนน่ะฉันคุยกับเธออินคุยกับบิลีฟทุกคนแบบว่าแล้วอยู่ดีๆบิลีฟก็พูดมาวันหนึ่งว่าบิลีฟต้องช้าลงเมื่อแล้วบ้างแล้วบิลีฟรู้สึกว่าทุกเช้าเร่งรีบมากเลยแล้วอินก็หันไปหาบิลีฟว่าบิลีฟอินไม่เคยรีบเลยนะ
เออ อืมอืมอืม อืมอืม
เออทำไมต้องรีบด้วยหรออะไรแบบเนี้ยจนเราเพิ่งจะเข้าใจแล้วสรุปวันนี้ตื่นมาเราอยู่ใน
อืม <chuckles>
loop บิลีฟเลยคือเรารีบอินรีบห่นีบผมอินรีบทำผมมากแต่อินรู้สึกว่าทุกอย่างมันช้ามากจนเกือบลงไปทาน
ใช อืม
breakfast ไม่ทันอ่ะทุกคน
จริง
จริงๆ ดังนั้นเรื่องนี้มันจริงมาก ถ้าคุณสังเกตอินเชื่อว่าทุกคนมีประสบการณ์
อืม
ว่ายิ่งรีบทำไมเราทำเร็วๆแล้วแต่มันดันช้ากว่าเดิมอีก
จริง
แต่เวลาที่เราชิลๆแต่เราดันไปถึงก่อนเวลาอืม
ใช่ ดังนั้นนะคะเคล็ดลับก็คือว่าให้คุณรู้สึกชิลรู้สึกสบายๆรู้สึกว่าโอเคฉันทันเวลาโอเคฉันตรงเวลาโอเคแบบเวลายืดหดขยายให้กับฉันให้เราทำตัวหรือว่ารู้สึกชิลให้ได้แล้วก็ค่อยๆทำแบบอย่ารีบเพราะยิ่งรีบมันยิ่งช้ามันไม่ได้แปลว่ายิ่งรีบแล้วคุณจะเร็วขึ้นแต่มันกลับทำให้ใครมันเหมือนเวลามันหดสำหรับคุณมากขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกชิลแล้วคุณรู้สึกเวลามันเหลือจริงๆมันเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากที่เวลามันขยายให้กับคุณคุณทำค่อยๆคุณทำค่อยๆแบบสิบนาทีเสร็จอะแต่บางทีคุณรีบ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 แบบครึ่งชั่วโมงห้าสิบนาทีคุณยังไม่เสร็จเลยอะคือบิลีฟเป็นอย่างนั้นจริงๆแบบหลังจากที่เราแบบลองสังเกตไทม์ไลน์ของตัวเองเวลาของตัวเองรวมถึงเวลาที่แบบเราเดินทางข้ามจังหวัดเนาะอิน
อืม จริง อืม จริง อืม อืม ค่ะ
บางครั้งอ่ะเราเหมือนคำนวณเวลาตาม Google Map อะไรเงี้ยเขาก็คำนวณไว้แบบห้าชั่วโมงนะสี่ชั่วโมงนะเราจะถึงอ่ะแล้วบางครั้งเรามันขึ้นว่าแบบเราจะถึงแบบเกือบมืดอย่างเงี้ยแต่
อืม
Believe เนี่ยก็เซตไปเลยว่าฉันจะถึงไวกว่านั้นฉันจะถึงแบบบ่ายสองบ่ายสาม
จริง
แล้ว Believe ก็บอกกับอินแล้วเราก็พูดกันแล้วเราก็เซตไปเลยว่าฉันจะถึงแบบชิวๆอ่ะฉันจะแบบชิลมากฉันจะไม่รีบใช่ไหม
อืม จริงค่ะ อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราเดินทางชิลจริงๆ มันถึงก่อนเวลา
อืม
มันถึงก่อนพระอาทิตย์ตก มันถึงแบบประมาณ
อืม
สามสี่ โมง ทั้งๆที่แบบว่าจริงๆในคำนวณ Google Map อ่ะ มันประมาณ หกโมงเย็นอย่างเงี้ย
แล้วมันเป็นไปไม่ได้เลยที่คนขับรถด้วยความเร็วต่ำกว่า แปดสิบ ตลอดแบบ
จริง
Believe อะจะไปถึงได้เร็วกว่า
จริง
จริงๆทุกคนแล้วจริงๆอะที่ Believe พูดไปว่าเซตหรือว่าตั้งจิตเป็นช่วงๆอะเราสองคนนะคะทุกคนมีคลาส
อืม ใช
Am Creator จิตผู้สร้าง
่
BelieveInn จะสอนคุณให้กำหนดจิต หรือเรื่องวันนี้ค่ะที่ Believe กับ In มาบอกอยากให้ทุกคนนะคะมีชีวิตที่ดีขึ้น
อืม อืม
ช้าลงแล้วมีความสุขมากขึ้นให้คุณกำหนดไปเลยว่าฉันเป็นคนที่ทันเวลาเสมอนี่คือการกำหนดจิตเวลาที่คุณรู้สึกว่าอะไรก็ตามที่คุณคิดว่าทันแล้วคุณทันจริงๆมันจะเป็นแบบนั้นจิตของคุณมีพลังค่ะแล้วเวลามันไม่ใช่สิ่งที่ฟิกมันเป็นสิ่งที่ยืดหดขยายได้จริงๆแล้วก็มันมีหลายเคสมากเลยที่คนบางคนจะไปขึ้นเครื่องบินไม่ทันแล้วอะค่ะแต่เขาคิดว่าเขารู้เรื่องพลังจิตจิตใต้สำนึกอะแล้วเขาบอกว่าทันเวลาฉันไปทันเวลาแล้วอยู่ดีๆก็มีการประกาศเลื่อนไฟจริงๆให้ไฟมัน
ใช่ อืม ใช่ ยืดหดขยายได้จริง อืม อืม
delay ออกไป
ใช
ทำให้บุคคลเหล่านั้นเนี่ยไปทันเวลาได้เสมอโลกนี้มันเปลี่ยนตามคุณค่ะ
่ ถูกต้อง
แค่ว่าคุณรู้หรือเปล่าว่าคุณคือผู้สร้าง
ใช่ ถูกต้อง
อืม
ฝากคลาสด้วยนะคะ Am Creator หรือว่าจิตผู้สร้างนะคะ เป็นคลาสที่ Believe กับ In จะสอนให้คุณรู้ถึงการเป็นผู้สร้าง จะมีกระบวนการหลายสิ่งหลายอย่างที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าตัวคุณนั้นมีพลังในการสร้างสรรค์ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทอง
จริง
ความมั่งคั่ง เรื่องความรัก ความสัมพันธ์ หรือว่าเรื่องไลฟ์สไตล์ เรื่องชีวิตต่างๆของเราอ่ะ
อืม
มันสามารถสร้างหรือ create ได้หมดเลยโดยคุณ
จริง
เพียงแค่คุณรู้กระบวนการที่มันเป็นกระบวนการศักดิ์สิทธิ์ เป็นกระบวนการที่จะช่วยให้คุณเนี่ยใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น แล้วก็ทำให้คุณสามารถเสกสร้างทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการได้ง่ายขึ้นค่ะ
จริงค่ะใครอยากเก่งเรื่องของการ manifest เก่งเรื่องของการกำหนดจิตไปเจอกันในคลาสนะคะ
คลิกมาที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะ หรือว่าพิมพ์มาที่บ้านเขียวนะคะ at BelieveInn ค่ะ
โอเคแล้วเจอกันนะคะ